ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านเลยนะครับผม คุณอยู่ในเกม Poke Saga นะครับ สำหรับในวันนี้ผมก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 8 เดือน 6 กันนะครับ วันนี้จะมีสภาพอากาศอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันเลย สำหรับวันนี้ก็จะมี 2 สภาพอากาศนะครับผม ช่วงแรกจะเป็นฝนตกหนักช่วง 13:48 ถึง 14:48 และช่วงต่อไปจะเป็นฝนตกหนักมาก ช่วงเวลา 18:12 ถึง 19:12 นะครับ เราเข้ามาดูในเขตจับกันเลยครับผม ก็มาดูในเขตจับระดับต่ำกันเลยนะครับผม มาที่สภาพอากาศฝนตกหนักโปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย เรามาดูกันต่อในฝนตกหนักมากนะครับ โปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับผม ตัวที่น่าจับก็จะเป็นทันเดอร์นะครับ เรามาดูในเขตจับระดับสูงกันเลยนะครับ สภาพอากาศฝนตกหนักโปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับผม เรามาดูสภาพอากาศฝนตกหนักมากกันเลยนะครับ โปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย ตัวที่น่าสนใจก็จะเป็นลูเกียนะครับผม สำหรับในวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย